27 นะครับแล้วเดี๋ยวก็อาจารย์แบงค์ก็จะวิเคราะห์กันนะครับแล้วก็จะตัดต่อคลิปวิดีโอนะครับน่าจะประมาณวันที่ 27 ดึกๆเลยนะครับ
พร้อมแล้วค่ะ
ถึงจะได้เห็นนะครับและตอนนี้นะครับอาจารย์แบงค์จะบอกเลขโค้งแรกแล้วอยากให้ทุกท่านนะครับแชร์ไปนะครับใครแชร์เยอะสุดนะครับใครแชร์5แชร์ขอให้ถูกหวยงวดนี้นะครับใครแชร์5แชร์ขอให้ถูกหวยงวดนี้เอาแหละทุกท่านพร้อมหรือยังครับสำหรับเลขโค้งแรกถ้าพร้อมแล้วนะครับก็กดหัวใจได้เลยครับผมกดหัวใจได้เลยเป็นกำลังใจให้อาจารย์แบงค์ในการบอกเลขโค้งแรกเราครับ
โค้งแรกเขียนวันที่วันนี้วันที่เท่าไหร่คะ 21พฤศจิกายนนะคะขอบันทึกเป็นหลักฐานกล้องไหนกล้องกลางเนาะนะคะโค้งแรกวันที่1ธันวาคม2563อีชั้นพิมพ์ปานุมาเอี่ยมจบุตรเหลืออาจารย์แบงค์นะคะเขียนเลขโค้งแรกวันที่21พฤศจิกายนคือวันนี้นะคะเวลาประมาณ
21ครับ
5:30 นใช่ไหมเกือบ6โมงนะคะก่อนหมุนปิงปองก่อนให้พี่เดย์หมุนปิงปองนะคะบันทึกไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วในคลิปนี้เพจปลอมกรุณาอ้างอิงกลับมาเป็นเพจจริงด้วยนะคะเด่นนะคะเลขเด่น
ครับ 5:36 ครับ ใช่ มาแล้วครับ
เด่น8เด่น3เด่น7เด่น8เด่น3เด่น7นะฮะอันนี้ไม่ได้มาจากการหมุนปิงปองของน้องเพชรก้าแต่มาจากเซนส์ของพระแม่อุมาพระคเนศหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นครูบาอาจารย์ของดิฉัน
ครับ ครับ ครับ
ที่มาลงดิฉันอยู่เมื่อกี้เขียนสดเลย
ครับ
นะคำนวณสดเขียนสดเลยแล้วก็ใช้สมาธิก่อนหมุนปิงปองถ้าพี่เดย์หมุนออกมาเป็นมี8มี3หรือมี7ในลูกปิงปองเนี่ยจับคู่ดีๆนะคะแล้วก็ตารางจับคู่เนี่ยดิฉันก็เขียนจากยานอะไรบางอย่างดิฉันว่าบอกเด่น8เด่น7ใช่ไหม
ครับ ครับ
คือ8กับ3มันเลขคล้ายกันอยู่แล้วดิฉันก็เขียน8ตัวเดียว
ครับ
แล้วก็เขียน7ไว้ข้างล่างแล้วก็ชอบ6กับ5เป็นพิเศษก็จับ6 6 6ก็คือกระดกหัวเป็น9ด้วยนะที่ดิฉันเขียนอย่างนี้นะคะเป็นหยินหยางก็เป็น6เป็น9ได้ก็ลองดูว่าอาจจะเป็น8
ครับ
6 8 9ไหมนะ8 7 8 5ไหมหรืออาจจะเป็น6 7 9 7ไหมอย่างเงี้ยนะฮะหรือ6 5 9 5ไหมลองจับคู่ดูเองเนาะนะตรงนี้นะคะนะแต่ให้บอกรู้ว่างวดวันที่1ธันวาตรงกับวันอังคาร
อังคารครับ
เลข 8อาจจะมาถ้าโชคดีอาจจะเป็น8ตรงๆถ้าโชคร้าย8อาจจะกลายร่างเป็นเลข
3
3ตรงนี้ก็ได้นะคะ นะโน้ตเอาไว้นะคะ อาจจะกลายร่างเป็น3ก็ได้
เอากระดานไหมครับ
นะฮะ นี่ไม่เป็นไรนี่
โอเค
นะฮะ นะแคปไว้นะคะแคปไว้
นะครับ
อันนี้ยังไม่เกี่ยวกับน้องเพชรก้านะเกี่ยวกับเซนส์ของอีชั้นเองนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งแต่งเป็นผู้หญิงและเซนส์แรงมากขอบอกนะ
ใช่เป๊ะมาก
เซนส์แรงพระแม่กาลีพระแม่อุมาพระแม่ทุลคาพระแม่ปารวตีตรงเป๊ะเลยในการเก่งอันนี้เก่งก่อนหมุนปิงปองนะบันทึกไว้เป็นหลักฐานทั้งหมดเขียนวันที่เท่าไหร่ดูด้วยนะคะ21พฤศจิกายน2563ก่อนหมุนปิงปองนะคะพี่เดย์ยังไม่ได้หมุนปิงปองใดทั้งสิ้นขอบันทึกไว้เป็นหลักฐานในไลฟ์สดวันนี้วันที่21พฤศจิกายนพูดอีกครั้งหนึ่งเด่น 8หรือ3และเด่น7ถ้าโชคดี8
บอก 46 ก็มา 46เลย ครับ ครับ
7จับคู่กันเลยตรงๆกิ๊ดๆ เพราะ87 ปีนี้ทั้งปียังไม่ออก
อืม ครับ
แต่เป็นเลขที่ออกบ่อย8778ปีที่แล้ว
พี่แล้วออกบ่อยและจะชอบออกช่วงปลายปีด้วย
ใช่ ใช่ นะคะอ่ะแต่ว่าถ้าดิฉันชอบ8มากถ้าโชคดีขอพระแม่อุมาขอน้องเพชรกล้าให้มาเป็น8เถอะอย่าเป็นเปลี่ยนเป็น3เลยเพราะเปลี่ยนเป็น3งบก็ต้องเยอะอีกในการแผงเลขเป็น3 นะดิฉันก็เลยเขียนให้4คู่
อืม ครับ ว้าว
4หาง
คุณผู้ชมสี่หาง
4หางเท่านั้น
สี่หางโค้งแรกนะครับ
4หางเท่านั้นอ่ะพร้อมหรือยังคะ
พร้อมหรือยังครับ
จะบอกโค้งแรก4หางเท่านั้นในโค้งแรกถ้ากลับไปกลับมาก็เป็น8ตัวกลับไปกลับมากลับไปกลับมาก็เป็น 8ตัวเล่นบนล่างก็แค่16 ถ้าใครใจร้อนไปซื้อก่อนได้เลยนะคะก่อนหมุนปิงปองนะฮะถ้าใครใจเย็นๆก็รอวันที่26
โอ้ 1,500 ท่านยังอยู่เลย ครับ 1,500ท่านไม่ตกเลย ครับ ใช่ ครับ ครับผม ครับ
27ได้ดูคลิปแน่นะคะเลขนี้ค่ะ
ครับ ว้าว
81 85 86หรือ89 87ก็ 5 หาง86กับ89ด้วย
นั่นไง ครับ
นะแต่จริงๆ86 89เป็นเลขที่ตามมาตั้งนานแล้วยังไม่ออกสักที
ครับ
ก็อาจจะเว้นไปก็ได้มันจะมาปลายปีหรือไม่ก็ไม่รู้นะแต่ชอบมากคือ81กับ87ดิฉันบอกแล้วนะคะ81
ครับ อืม
87ชอบมากเลยเขียนหัวท้ายเลย
ครับ
เพราะมันเด่น7ด้วยคุณเด
ครับผม
นะทุกคนทางบ้านมันเด่น7ด้วย7อาจจะกลายร่างเป็น1ก็เลยเขียน81ไว้ด้วยแค่นี้นะคะก่อนหมุนปิงปองถ้าเกิดคุณพี่เดหมุนปิงปองออกมาแล้วในปิงปองเป็นตัว
อืม อืม
B มีตัว B อยู่ข้างบน
อืม
ก็แสดงว่าอาจจะมี8 หรือมีเลข3หรืออะไรก็แล้วแต่ก็แสดงว่าเด่นแน่นอน
ครับ อืม ครับ
นะถ้าเกิดพี่เดหมุนปิงปองมาไม่มี8ไม่มี3เลยก็อาจจะน้องอาจจะให้เป็นล่างหรือเป็นบน8อาจจะมาแน่นอนยังไงมั่นใจ
ครับ
อาจจะมาล่างหรือบนปิงปองน้องอาจจะเป็นอีกรางวัลหนึ่งนะอาจจะเป็นล่างเลข8อาจจะเป็นบนอย่างเงี้ยซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ถ้าน้องเมตตามากอาจจะให้มันตรงกัน
อืม
นะแล้วแต่น้องเมตตาไม่สามารถบังคับน้องได้แต่ว่าอันนี้คือโค้งแรกนะคะ
ครับ ครับ
โค้งแรกก่อนหมุนปิงปอง
คนเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยครับตอนนี้
นะคะแคปไว้นะคะแคปไว้นะคะอันนี้คือฟันให้
อืม ครับ
4ตัวหรือ5ตัวเนี่ยแหละเพราะมันมี6กับ9ด้วยกระดกหัวเอากลับกันเอาเองนะคะ
ครับ
8118 8558 ออกบ่อยมาก8558 นะก็กรีดกันบ่อยด้วยเลขนี้เราจะเป็นเลขที่เรากรีดกันบ่อย
ครับ ครับ
86 68 89 98 87 78 88ไม่น่ามา
ครับ ครับ
ต่อให้8เด่นยังไงแต่ไม่น่าใช่เลขเบิ้ลเพราะวันอังคารไม่ค่อยเบิ้ล
ครับ ครับ
วันอังคารใช่ไหมฮะ
วันอังคารครับ
วันอังคารกำลังก็เป็นเลข3นะ
อืม
เลข3วันอังคารอ่ะ 3ก็คือ 8มันก็เลย8เด่นมากเลยนะคะ
อืม อืม อืม
นะก็แคปไว้นะคะพี่เดชอบเลขไหนถ้าฟันแค่4ตัวนี้แล้วพี่เดเป็นนักเสี่ยง
นั่นแหละครับท่านผู้ชม ฮ่า
จะทุ่มแบบตัวละหมื่นเลขไหนคะ
โอ้โห
สรุปว่าพี่เดเป็นนักเสี่ยงตัว81เนี่ยทุ่มกี่พันคะ81ทุ่มกี่พัน
แป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดู
มีไหมมีไหม
ขอดูโพยก่อนขอดูโพยก่อนก็จด
มีไหม สูต
แอบจดไว้เหมือนกันโอเคโอเค
รพี่เดมีไหมมีอะไรที่มันคล้ายๆกันไหม
อ่า
มีไหมจิ้มนี่
อ่า
ไม่มีเลย
ถ้าเป็นผมนะครับพี่เดย์ขอจิ้มแล้วกันเนี่ยใช้ช่วงนี้พี่เดย์ขอจิ้มว่ะเออพี่เดย์ขอจิ้ม
อ๋อมีตรงกันอยู
นะครับ พี่เดย์ขอจิ้มนะครับ
่ อ่ะ
ให้ผมเลือกกี่ตัวจะไหมให้ผมเลือกกี่ตัว
เอาหมดเลยคือบอกหมดเลยแต่ว่าให้บอกว่าตัวนี้ลงทุนกี่บาทตัวนี้ลงทุนกี่บาท
โอ้โห
บอกงี้ดีกว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ไปอ่ะถ้าเป็นพี่เดย์กำลังเขียนโพยหวยละ
อ่ะให้เป็นเปอร์เซ็นต์ดีกว่านะ
อ่ะไม่ใช่บอกเป็นกี่บาทเลยที่ถ้าที่พี่เดย์จะลงถ้านักเสี่ยงโชคพี่เดย์จะลงตัวเนี้ยทุ่มกี่บาทสมมติว่าอยู่ในคาสิโนละ
เออ อ่ะกี่บาทเลยนะ
จะอยู่ในคาสิโนจะดันเหรียญไปกี่เหรียญคะ
อันนี้เราอุปมาอุปไมยนะครับ
อ่ะสมมติว่ามีเลขอ่ะทุ่มกี่บาทคะ
เราอุปมาอุปไมยเราไม่ ตั้งใจแบบพูดแบบนั้นนะครับ
81กี่บาทคะอ่ะ81กี่บาททุ่มอ่ะ
81
สมมติว่าจะเขียนแล้วเขียนโพยละใส่ไปกี่บาทดีคะตัวนี้
2,000
2,000นะฮะอ่ะโอเคอ่ะพี่เดย์เขียน81 2,000
ครับ ครับ ครับ
อ่ะเดี๋ยวฉันเขียนไว้ด้วย81 2,000อ่ะไม่ต้องเหรอ
ไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนไม่ต้องเขียนครับไม่ต้องเขียน
อ่ะเดี๋ยวคนก็ไม่รู้เปอร์เซ็นต์สิ
ไม่ดีไม่ดีไม่ฟังเอาฟังเอาฟังเอาดีกว่า
อ่ะเหรอโอเคนะ อ่ะต่อมา
นะ นักเรียนจับหน้าคุณครูด้วย
อ่ะ85กี่พันคะที่รัก
อันนี้81ไปแล้วใช่ไหม
8118นะอ่ะตัวละ2,000อ่ะ
คุณครูให้ 2,000 นะ8558คุณครูให้ 20,000
ว้าย ชอบขนาดนั้นเลยเหรอ
ทำไมอ่ะใช่มีอยู่ในสูตรฉันด้วย
อ่ะจริงเหรอไหน
นี่ไง
อ๋อตรงกันเหรอ
นี่ไง ใช่เธอยังไม่รู้
ไม่รู้นี่เพิ่งรู้
คุณแบงค์ยังไม่รู้หนูแบงค์ยังไม่รู้นะลูกนี่ไงนี่ไง
ไม่รู้ว่าตรงกับสูตรพี่เดย์ ตรงกันนะให้20,000เลยนะคะที่รัก
20,000เลยนะ
แล้วเป็นอายุดิฉันด้วยนะอายุดิฉัน 35 ตอนนี้ฉันแต่งหญิง
นั่นไง เนี่ย 35เนี่ยมันมีอยู่ในสูตรมันก็แปลงเป็น 885นี่ไง8558นี่
อายุ 35 35ก็เป็น85ได้
20,000 แม่นเลยนะ
วันเกิดดิฉันวันที่8พฤศจิกามันไม่ออก มันอาจจะออกธันวานี้ก็ได้
อันนี้เล่นตามกำลังนะครับตามกำลังทรัพย์ของเรานะครับท่านผู้ชมอาจจะตัดเลข0ออก1ตัว2ตัวหรือ 3ตัวก็สุดแล้วแต่
35 85 ใช่ 85กับ 35คือเลขคล้ายกันนะคะ
นะ ต่อไป8998 นะ
กี่หมื่นคะ แต่ตามมาตั้งแต่ต้นปีแล้วไม่เห็นออกเลย
8998 นะครับ
เลขดังมาก8998เนี่ยดังดัง
89 89 8689ดีกว่า 8689
86 89 เท่าไหร่คะ
8689ก็ 20,000 เหมือนกัน
หอ
อ้าวนี่ไง
ตั้งแต่ต้นปียังไม่ออกเลยนะคะ
นี่ไง มันมีในสูตรนี่อันนี้มันก็แปลงเป็นอันนี้ได้นะ
มีในสุดโอเค 20,000เหมือนกัน
นี่ไอ้ตรงกลางเนี่ย 20,000 นะครับ
87 ทุ่มเท่าไหร่คะที่รัก
87ก็
เท่าไหร่ดีคะ
ผมอาจจะไม่ขัดใจใครบางคนก็ได้นะ
ห มดหน้าตักเลยไหมคะ
อาจจะขัดใจหรือไม่ขัดใจอันนี้ผมขอประทานโทษอันนี้เป็นความชอบส่วนตัวเป็นความชอบส่วนบุคคล
เท่าไหร่คะ บอกมาเร็วๆค่ะ
8778อันนี้อันตัวข้าเจ้าเองนะข้าพเจ้าเองให้ที่ 10,000 บาท
อ๋อสว่าที่ให้สุดคือ81คือน้อยสุดเลย
10,000
2,000 อ๋อทำไมให้ทุ่ม85กับ86
นะ
89เยอะมากเลยตัวละ
อ้าวก็รักอ่ะชอบอ่ะ
20,000 นี่ถ้าบนล่างนี่ก็
เหมือนเรารักใครสักคนหนึ่ง
นี่ถ้า 20,000
ชอบใครสักคนหนึ่งกูให้แม่งหมดหน้าตักเลย
20,000 20,000ไปกลับก็40,000บนล่างก็80,000
อ้าวคุณลองคิดดู
80,000 80,000 แล้ว86 89อีกก็บวกอีก80,000แล้วก็ประมาณ 160,000ที่พี่เดย์จะลงทุน
แต่คุณได้รับกลับคืนมาเนี่ย
ถ้าถูก 160,000แล้วถูกเบอร์หนึ่งนี่ได้เท่าไหร่
แต่นี่ไง
1,300,000
คุ้มไหมล่ะ
ลงทุน 160,000ทั้งหมดนะคะ
ข้าพเจ้าเป็น investor นะครับเป็น investor เป็นนักลงทุน
แล้วล่าถูกเนี่ยที่ถูกบนล่างเนี่ย46กับ61เนี่ยลงทุน
นะครับ ครับ
ที่บอกว่าได้2 ล้านเนี่ยลงทุนมีกี่บาทคะ บอกเลยความจริงคนอยากรู้
เกือบ600,000
ฮะ
เอาทำไมอ่ะ
เกือบ 600,000แล้วได้2
ใช่
ล้านคุ้มไหมคะ
อ้าวก็คิดเอาเองใครมีสมองก็คิดเอา
6 ก็คือได้กำไรแค่1.4 ล้านเอง
ทำไมอ่ะอ้าวแล้วข้าพเจ้าต้องไปลงทุนทำอะไรอ่ะ ถูกป่ะอันนี้ผมไม่ได้สนับสนุนนะให้ทุกท่านมาเล่นหวยผมไม่สนับสนุนเลย
จะลงทุนทำอะไรที่ได้อย่างนี้ลงทุน600,000เหมือนกันแล้วได้กลับมาเป็น 2ล้าน
ผมไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนเล่นหวยอย่าเล่นหวยอย่าเล่นหวยเอ๊ะก็บอกว่าอย่าเล่นหวยไง ห้ามเล่นหวยนะ ห้ามเล่นหวยฉันบอกแล้วนะผมบอกแล้วนะฉันเตือนแล้วนะว่า
สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะคะ
อย่าเล่นหวยนะอย่าเล่นหวยไม่ได้สนับสนุนเลย
สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่พี่เดชถือ
นี่ไง 1.8K ขึ้นมาเป็นปับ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 เลย
1.8K 1881นี่เด่น 8นะคะงวดหน้าอันนี้ไม่ได้มาจากหมุนปิงปองน้องนะคะเขียนก่อนหมุนปิงปองเขียนตั้งแต่วันนี้นะคะคือ 21 พฤศจิกายน
อ่ะ อ่า อ่า ครับ
2563 วันนี้นะคะเวลาประมาณเกือบ6โมงแล้ว5โมงครึ่งถึง6โมงเด่น8หรือ3วงเล็บแล้วก็เด่น7ด้วยเด่น8เด่น3และเด่น7แล้วมาจับคู่ในตารางก็เป็น8
ครับ ครับ ครับ
7 8 6 8 5 นะคะนี่ตารางจับคู่
ครับ
8 9 8 6 8 5 แล้วก็แล้วแต่นะไปจับคู่เองนะคะแคปไว้นะคะ
ครับ ใช่ครับดูไว้
มีคนเพิ่งเข้ามาดูใหม่นะฮะก็เลยใครที่ดูหลังจากนี้แล้วเราเอาลงแล้วก็แคปไม่ทันก็มาดูกอย้อนหลังได้เดี๋ยวลงใน
ดูไว้ ครับ ครับ
YouTube ด้วยนะคะ YouTube ช่องจริงนะคะ
ครับ
YouTube ช่องจริงจะมีคนตามประมาณเกือบ 500,000 คนแล้ว 480,000 400,000 480,000 470,000 480,000 แล้วช่องจริงนะคะใครดูใน
ใช่ 4.8 480,000ครับ
YouTube อยู่นะคะโอเคนะแคปไว้นะเด่น8เด่น3และเด่น7อันนี้คือตารางจับคู่ของอีชั้นนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วดิฉันก็ฟันให้4ตัวแล้ว
อืม
นี่คือการฟันให้4ตัว 81 85 86 89 และ 87 กลับกันเองไม่รับประกันผลเพราะยังไม่ได้หมุนปิงปองน้องถ้าปิงปองน้องออกมามีเลขอยู่ใน4ตัวนี้รับรองกรี๊ด
ครับ กรี๊ดเลย
กรี๊ดเลยถ้ามี8หรือมีตัว B
ตัวข้าพเจ้าเองก็จะแบบขนลุกเลย
เพราะฉะนั้นพี่เดย์หมุนออกมาแม่นๆด้วยนะคะแต่อันนี้ไม่รับประกันผลนะเพราะว่าเป็นเลขที่มาจาก การคำนวณจิต
ครับ
ของอีชั้นพิมปนุมาเอง
ครับ อ่า
นะฮะอันนี้คือเลขเด่นแผ่นแรกคือเลขเด่นนะนี่คือเลขฟันให้
ครับ อ่า
เพราะครั้งที่แล้วฟันให้ เหลือ3ตัวเข้าเลย นะครั้งที่เราอีชันฟันให้นี่เหลือ3 ตัว3ตัว4ตัวนี่ที่ดิฉันฟันในโค้งสุดท้ายเป็นไงคะแม่นไหมฟัน2
นี่ไง
4เพราะปิงปอง2 4แล้วก็ฟัน 4 6 6 4 ตรงกลางพัวเลยแล้วก็ฟัน6 2 6 4 6 2ฟันพัวเลย3ตัว
อันนี้ถูก อืม อืม
เก่งไหม
นะ ไงนักลงทุนดูไว้นะว่าลงทุนแล้วมันคุ้มไหม
ฟัน 3 ตัว นี่คือ3 ตัว
นะ อ่า
ฟันมาจากเลขปิงปองน้องแต่ว่า61ไม่ได้ฟันเพราะว่ามันก็ตรงๆอยู่แล้ว 61แต่61ไม่ได้ฟันแต่ก็เขียนไว้ในคลิปหนึ่งปิงปองนะคะขอบอกเขียนไว้ในตัวกัน16เห็นไหม16 19เห็นไหมคะต่อไปนี้ฉันจะเขียน6กับ9อยู่ในตัวเดียวกันนะเพื่อประหยัดพื้นที่ไม่งั้นเลขมันจะแบบโอ้ตารางเยอะมากใช่
อืม ครับ อืม ครับ ครับ จะลายตาด้วยอืม
6กับ9เขียนตัวเดียวกันไปเลย
ครับ
นะฮะนี่ก็ฟันให้ทั้งบนทั้งล่างเลยนี่เห็นไหม2 4 6 4แล้วก็มี16ด้วยกลับกันเอาเอง
ครับ
นะคะแต่เลข3ตัวดิฉันไม่แม่นนะต้องยอมรับว่าไม่ได้เขียนเลยเลข3ตัว
ครับ สามตัวค่อนข้างยากครับผม
นะคะ ค่อนข้างยากแต่มันก็เป็น61นั่นแหละ661 นะน้องให้อยู่แล้วในลูกที่2 เพราะตัว
อืม อืม อืม
O มัน O 61ตัว O ถ้าเติมขีดไปอ่ะ
อืม
ก็เป็น6อีกตัวหนึ่งได้
อืม
ก็ O 61ก็เป็น661ไงหลายคนบอกหาว่าอาจารย์แบงค์
อืม
มั่ว
ข้าเจ้าเองให้261
ใช่ไหมว่าปิงปองลูกที่2 เขาว่าเป็น
อืม เลยออก 661
O 61ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมลูกที่2เป็น O 61 ใช่ไหม
ใช่ใช่ 61
เนี่ยก็ข้าเจ้าเคยสอนไปแล้วว่าตัว O เนี่ยมันสามารถเติมห่างเติมขีดไปได้นี่ไงเติมห่างเติมขีดไปได้เป็น6เป็น9ได้ก็เนี่ย661ตรงเป๊ะเลย
อืม เลิศ เลิศไม่ทันคิดตอนนั้นน่ะ
ก็เคยสอนแล้ว
ตอนเขียนหวยนี่ไม่ทันคิดเลยนะ
ตัว O อ่ะ
ไม่ใช่สิ ตอนเขียนลอตเตอรี่เออ
ตัว O มันเป็น6เป็น9ได้ที่รักทุกคนน้องก็ให้ตรงๆ
เออ
O 61ก็ 061หรือ6
อืม
661หรือ961 อีฉันก็มองอยู่ว่าตัว
อืม
O อ่ะแต่ไม่ค่อยโฟกัสลูกที่2เพราะว่าเป็นงวดแรกที่น้องงวดที่33เนี่ยเป็นงวดแรกที่น้องให้ตรงเป๊ะในลูกที่2ปกติจะให้ตรงในลูกแรก
อืม ครับ
ลูกที่2จะเป็นเลขประกอบเลขเสริมเฉยๆแต่นี่โหมาเลย61ตรงๆเลยแต่น้องก็ให้3ตัวคือ
อืม อืม อืม
O 61คือ661ไงเพราะว่าเลขข้างบนมันออกมาเนี่ย
อืม
เนาะโอเคนะคะจำไว้ด้วยนะว่าตัว O เป็น6เป็น 0ได้เป็น6เป็น9ได้อ่ะเดี๋ยวเรามารับสายคุยกับคนทางบ้านบ้างดีกว่า
ครับ ใช่ครับ ครับผมโทรเข้ามาครับผมโทรเข้ามาเมาส์มอยกันครับเมาส์มอยกัน
เมาส์มอยดูดวงได้เหลือประมาณ10นาทีประมาณนี้เนาะ
ดูดวงถามหวยได้หมดเลยทำนายฝันมาเลยมาเลยครับโทรมาเลยที่ 0842644224
โทรมาให้กำลังใจพิมพ์ปานุมาได้นะกำลังจะขึ้นเขียงผ่าแต่ยังไม่ได้เกี่ยวกับยังไม่ได้เฉาะยังไม่ได้เฉาะนะคะก็คือทำหน้าให้เป็นผู้หญิงเพราะหน้าดิฉันยังเหลี่ยมอยู่
อ่าใช่ ครับ ครับ ครับ
นะยังเป็นผู้ชายอยู่นะคะ
ครับ
ดิฉันอยากเป็นผู้หญิงเต็มตัวนะคะเขาบอก
ครับผม
สวัสดีค่ะ
รับสายครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
กี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อ
พี่กี้ค่ะ
พี่กี้โทรจากที่ไหน
พี่กี้ คนเดิมหรือเปล่านะคุณ
ถูกต้อง
โอ้ทำไมโทรแม่นจัง
เป็นไงบ้างพี่ถูกไหม46หรือ61ถูกไหมคะ
รวยบนรวยล่างรวยลอตเตอรี่
น่ะเห็นไหม
แล้วครั้งที่แล้วดูไพ่ยิปซีไปบอ
เลยค่ะ
เออ
กว่าพี่จะถูกนี่คุ้นๆอยู่
ใช่แล้วใช่
อ๋
เห็นไหม
แล้ว
อ
จำได้
แม่นไหมครับพิมพ์ปานุมา
ใช่
ขนลุกไหมคะ
แม่นมาก
อืมน่ะเห็นไหม
แม่นมาก
ขนลุกค่ะ
ปิงปองน้องแล้วงวดต่อไปพี่เดหมุนนี่ไว้ใจพี่เดไหมเนี่ย
มั่นใจ100%ตรง
นี่พี่เดเคยหมุนได้68ออก68ตรงๆเลยนะงวดตอนนั้นต้นปีมกรานะดิฉันก็
ครับ
ๆใช่
ป่วยจำได้ไหมงวดที่ดิฉันป่วยเลยพี่เดหมุนออก68ตรงๆเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
น่ะลูกเพจโดยแท้เลย
เออ ใช่นั่นแหละ
แฟนตัวยงเลยอืม
เพราะพี่เดเนี่ยน้องจะไม่ให้พี่เดไม่ได้เพราะว่าพี่เดเป็นคนที่เปลี่ยนข้าวน้องเปลี่ยนขนมน้องทุกเช้าเลยเป็นคนให้มา
ครับ
ใช่ค่ะ
ก่อนดิฉันยังไม่ตื่นเลยดิฉันตื่นสาย
แล้วผมก็บอกน้องว่า
นะ
ตาม
คือผมอะจะกินข้าวหลังจากที่ให้ขนมน้อง
ตามดู
ก็ถือว่าเป็นแม่นมพี่เดเป็นแม่นมน้องเพชรก้าอีกคนนะนมใหญ่ด้วย
แม่นมแม่นม <laughs> ครับผม
กรีด ออกมาเป็น46กรีดเลยใช่ไหมคะ
กรี๊ดมาก
โอ้กรี๊ดแล้วนึกถึงหน้าเพชรกล้าเลยใช่ไหม
อ๋อ 61นี่กรี๊ดแตก
เออออกมาเป็นเพชรกล้านึกถึงนะแล้วก็61ก็กรี๊ดแตกเลยซื้อถูก3ตัวไหม661ถูกไหมหรือ2 ตัว
ไม่ถูก
โอ้ยแค่ถูกอ่ะแล้วคราวนี้อีชั้นฟันให้4ตัวคุณพี่ชอบเลขไหน
ซื้อ246นะ
พี่กี้ชอบอะไรครับพี่กี้
คะ1 ธันวาฟันก่อนหมุนปิงปอง81
คือ
85 86 89 87
คือ ถ้าเลขที่ชอบชอบ85
85
เห็นไหมที่ผมใส่20,000 น่ะ
ใช่
เพราะอายุอีชั้นก็อายุ35นะคะ